ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่เมย์ Secret นะคะ ค่ะวันนี้พี่เมย์จะแชร์เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะทำยังไงให้เราเป็นคนที่โชคดีนะคะ แล้วก็มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เราจะเป็นคนที่โชคดีตลอดเวลาได้ยังไงนะคะ อาจจะสังเกตใครๆอาจจะได้เจอนะคะว่าโอ้ใครคนนั้นนะคะ ใครบางคนที่เราเห็นทำไมเขาช่างโชคดีจัง โชคดีตลอดเลยนะคะ การที่เรานะคะจะเป็นคนที่โชคดีนั้น พี่เมย์จะบอกแบบนี้นะคะ จากที่พี่เมย์ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ได้ติดตามท่านผู้มีความรู้แล้วก็อาจารย์หลายๆท่านนะคะ ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าความโชคดีนั้นเราสามารถดึงดูดได้ด้วยพลังงานภายในตัวตนของเรานั่นเองนะคะ การที่เราจะเป็นคนโชคดี โชคดีได้ตลอดเวลานั้นนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพลังงาน พลังงานในตัวเรานั่นเองนะคะ และความลับถือว่าเป็นความลับที่สำคัญมากๆเลย ก็คือความคิดของเรานั่นเองค่ะ ความคิดเป็นพลังงานที่จะสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาเรา เพราะว่าพลังความคิดนะคะ พลังจินตนาการ เพราะว่าความคิดของเรา สิ่งที่เราคิดเนี่ย คือสิ่งที่เรากำลังจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา มันจะเกิดเป็นกิจกรรมจากความคิด ความคิดที่เกิดขึ้น พอความคิดเกิดขึ้น มันจะเกิดจินตนาการตามกับความคิด และจินตนาการที่เกิดขึ้นจากความคิดของเรานะคะ ท้ายที่สุดแล้วก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรานั่นเอง ทีนี้เราจะคิดอย่างไรให้สิ่งที่เรียกว่าโชคดีเกิดขึ้นกับเรา คำตอบไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกคน หลายๆคนฟังบอกว่าพี่เมย์พูดง่าย พูดง่ายค่ะ แต่ว่าทำยากนะคะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ชอบฝึกฝนที่จะทำนะคะ ในสิ่งที่เรานะคะ เขาเรียกว่าเราไม่ต้องลงแรงหรือลงทุนอะไรเลย เพียงแต่ว่า มันจะยากตรงที่คุณจะต้องจับความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองให้ทัน ตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ คิดเรื่องดี หรือว่าคิดเรื่องลบ คุณมีพลังงานที่เป็นพลังงานลบในความคิดในตัวเอง หรือว่ามีพลังงานที่เป็นพลังงานบวกในตัวเอง เพราะฉะนั้นพี่เมย์จะแชร์แบบนี้นะคะ ว่าคนที่โชคดีเขาจะคิดแต่เรื่องดีๆให้กับตัวเอง ลองทดสอบกันดูนะคะ ทุกคนลองทดสอบดูนะคะ ว่าจับเวลาตัวเองนะคะ สัก 1 นาทีก็ได้ นะคะ ว่าใน 1 นาทีนี้ คุณจะคิดแต่เรื่องบวกบวกตลอดเวลาได้หรือเปล่า แล้วให้ลองคิดดูนะคะ เรื่องแรกคุณจะคิดว่าอย่างไร ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก ฉันเกิดมาช่างมีแต่ความสุข ชีวิตนี้ของฉันทำทุกอย่างได้อย่างราบรื่น ฉันมีคนที่รักมากมาย ฉันเดินไปที่ไหนมีแต่คนยิ้มให้ มีพลังงานดีๆให้ฉัน ฉันเป็นคนที่ดึงดูดความดีและโชคดีเสมอมา ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนมันมีแต่เรื่องดีๆ มันมีแต่เรื่องราวที่เป็นโชคเข้ามาหาฉัน ฉันเจอแต่ผู้คนที่นิสัยดี แล้วฉันก็มีโชคทางด้านการเงินเสมอๆ งานของฉันผ่านพ้นไปด้วยดีอย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนไร้อุปสรรคขวากหนาม ไม่ว่าฉันต้องการอะไร ฉันได้ในสิ่งที่ฉันต้องการเสมอ อาหารทุกจานที่ฉันสั่งมามันช่างแสนอร่อย ฉันช่างโชคดีได้กินอาหารดีๆและอร่อย ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันเป็นคนหน้าตาดี ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ทุกคนตอนนี้คิดได้กี่ข้อ นะคะ สิ่งที่คุณจะคิดให้ดีกับตัวเองไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหน ไม่ว่าคุณจะประสบกับเรื่องราวอะไรให้คิดในแง่บวกไว้ เช่นถ้าคุณคิดว่าโอ้งานนี้มันยากจังเลยฉันทำไม่ได้หรอก ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณก็จะดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามางานมันก็จะยิ่งยากขึ้น แล้วมันจะสรุปได้เลยในความคิดของตัวคุณเองว่ามันยากฉันทำไม่ได้ แล้วคุณก็จะไม่ทำ คุณก็จะ ปล่อยมันไปให้เป็นเรื่องยาก แต่ถ้ามองกลับกัน ถ้าคุณบอกว่าอุ๊ยงานชิ้นนี้มันท้าทายความสามารถของฉัน ฉันต้องคิดหาวิธีพิชิตมันให้ได้ มาดูซิเราต้องเรียนรู้กันก่อนว่าเริ่มจากตรงไหนดี มันเป็นการเปลี่ยนวิถีความคิด เป็นการเปลี่ยนแนวความคิด ที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่จะค้นคว้าแล้วก็ศึกษา เกี่ยวกับเรื่องราวหรืออุปสรรคความยากนั้นให้มองเป็นความท้าทาย แล้วคุณจะหาความรู้เพิ่มเติมให้คุณเก่งขึ้นและสามารถทำมันให้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่สามารถจะทำได้ทุกเรื่อง ความสามารถของคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทุกๆอย่าง คุณมีความสามารถ คุณคือคุณคนเก่ง คุณโคตรเก่งเลย แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะคิดเรื่องราวอะไร ถ้าเป็นเรื่องดีๆ แล้วก็มันจะมีเรื่องเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงของคุณ แล้วคุณเจอแต่เรื่องดีๆ เจอแต่พลังงานของคนที่มีจิตใจดีๆ อยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆ เดินไปทางไหนก็เจอแต่เรื่องที่มีความสุข แล้วคุณยิ้มได้ตลอดเวลา ไม่ว่าอะไรเข้ามา คุณจัดการได้อย่างกับเสกเวทมนต์ นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนควรจะควบคุมพลังงานภายในของเราให้อยู่ในพลังงานที่เป็นพลังงานบวกเสมอ เพราะความคิดของเราจะดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามา จำได้ไหมคะ ถ้าทุกคนนะคะ ใครหลายๆคนได้เข้าไปฟัง affirmation ของพี่เมย์นะคะ การดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยในขณะนอนหลับนะคะ แล้วให้จินตนาการ แล้วก็นึกถึงจินตนาการเหล่านั้น ยิ่งคุณคิดถึงนะคะ เป็นฉากเป็นตอนแล้วมองเห็นภาพ คุณจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในฉับพลันทันใดนะคะ ทำอย่างต่อเนื่อง แล้วรู้สึกได้จริงว่านั่นน่ะ มันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ คุณยิ่งคิด มันก็จะยิ่งเกิดขึ้นเร็วขึ้นนะคะ อย่างที่เราเคยเจอในปัจจุบันนี้แหละ ใครหลายๆคนต้องพบเจอแน่นอน อย่างพี่เมย์ก็เคยเจอนะคะ คิดเรื่องราวอะไรซ้ำๆ คิดแล้วคิดอีกนะคะ คิดกังวล คุณก็จะเจอกับเรื่องราวที่คุณคิดแล้วก็คุณกังวล มันจะปรากฏขึ้นมาอย่างสิ่งมหัศจรรย์ แล้วมันจะมีปัจจัยแวดล้อมนะคะ ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับคุณ ได้แบบว่า เฮ้ย มันเป็นจริงอย่างที่คุณคิดเลย ถ้าคุณคิดว่าคุณเดินไปคุณจะสะดุดก้อนหิน แล้วคุณก็สะดุดก้อนหินจริงๆ นั่นคือสิ่งที่ความคิดของคุณนะคะ หรือความคิดของเราดึงดูดสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะเป็นคนที่โชคดี เราก็จะต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องที่โชคดีที่จะเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเราอยากได้สิ่งไหนเราจะคิดถึงอะไรล่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะโชคดีได้อย่างไรนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะว่าสิ่งที่เราจะคิดหรือสิ่งที่คุณจะคิดเพื่อดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา คุณจะคิดถึงเรื่องอะไรนะคะ ให้ความคิดของเราเขาเรียกว่า อยู่ในสิ่งที่เป็นบวกและสิ่งที่ดีที่อยากจะให้เกิดขึ้นกับตัวเองเสมอ อย่าปล่อยให้ความคิดของเรานะคะ ไปอยู่ในขั้วลบให้ดึงกลับในขั้วบวก แล้วให้ดึงกลับมาในเรื่องเดิมๆคิดซ้ำๆกับเรื่องราวที่คุณอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ นั่นแหละค่ะ คือเขาเรียกว่ากฎของแรงดึงดูด นะคะ วันนี้นะคะเป็นสิ่งที่พี่เมย์อยากจะแชร์กับทุกคนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ อย่างน้อยนำไปปฏิบัตินะคะ อยากให้ทุกคนอยู่ในพลังงานบวก พลังงานที่ดีนะคะ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเอง การที่ทุกคนเข้ามาเจอกับพี่เมย์ในช่องนี้นะคะ พี่เมย์ Secret หรือใครที่ติดตามการอ่านไพ่ของพี่เมย์นะคะ ก็ถือว่าเรามีเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์ที่เรามาเจอกันนะคะ แล้วทำให้เราได้แชร์ในสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ แล้วถ้าคุณได้นำไปปฏิบัติจริงๆในชีวิตจริงของคุณแล้ว แล้วก็พี่เมย์รับประกันได้แน่นอนว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เราคิดแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานความคิดของเรานะคะ จะแผ่พลังงานคลื่นพลังงานเหล่านั้น จะดึงดูดสิ่งที่เราคิดกลับมาหาเรา นี่คือพลังงานของจักรวาล และมันเป็นกฎของแรงดึงดูดนะคะ พี่เมย์อยากให้ทุกคนเริ่มต้นใช้กฎแรงดึงดูด ง่ายๆนะคะ กับตัวเอง คิดเรื่องดีๆ ง่ายๆ คิดซ้ำๆ ดึงความคิดกับตัวเองให้อยู่กับเรื่องราวเหล่านั้น ถ้าคุณจะคิดนะคะ ในเรื่องราวที่มันดีๆเกิดขึ้นกับตัวเอง คุณจะคิดเรื่องราวเรื่องอะไร ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาฟังคลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวพี่เมย์จะแชร์นะคะ เรื่องราวอื่นๆในคลิปต่อๆไปใน EP ถัดไปเรามาดูว่าเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดึงดูดโชคดี หรือการที่เราอยากจะเป็นคนที่โชคดี เราจะต้องทำยังไง และนั่นนะคะ ก็พี่เมย์ได้พูดให้ฟังไปแล้วนะคะ ว่าคนที่โชคดีเขาจะต้องมีพลังงานความคิดที่คิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องที่เชื่อมั่นว่าตัวเองนะคะ จะมีโชค เป็นคนที่โชคดี คุณสร้างความเชื่อสร้างความคิดให้กับตัวเอง แล้วคิดเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา มันคือการดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามาหาคุณนะคะ นี่คือพลังงานของจักรวาล นี่คือปาฏิหาริย์ชีวิตของคนเรา คือสิ่งมหัศจรรย์ และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่น่าตื่นเต้นที่เราเกิดมาแล้วตื่นขึ้นมานะคะ พบกับเรื่องราวนะคะ ในทุกๆวันมันเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับเรา สิ่งที่เราไม่คาดคิด มันจะเกิดขึ้นถ้าคุณคิดแล้วซ้ำๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของการดึงดูดความโชคดี สรุปรวมก่อนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ การที่คุณจะเป็นคนโชคดี คุณต้องคิดแต่เรื่องดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณ ดึงความคิดของตัวเองกลับมาในเรื่องราวดีๆ แล้วเป็นพลังงานดีๆ ให้กับตัวเองได้เสมอ และสิ่งเหล่านั้นจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ วันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ ได้แต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ เฉกเช่นเรื่องราวที่คุณคิด แล้วก็กำหนดให้ชะตาชีวิตของคุณได้พบเจอด้วยตัวคุณเองนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณมากๆสำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ แล้วขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคน แล้วขอให้ทุกคนโชคดีตลอดไป โชคดีทุกๆวัน โชคดีและมีความสุข เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ